ในการเก็บบัตรราคาสูงขนาดนี้บางที สองพัน สองพัน กว่าบาทมันไม่ถูกนะฮะแทบจะอาทิตย์หนึ่งสำหรับรายได้คนหนึ่งที่จะกินอยู่ได้อะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงที่จะจัด
ผมว่าวงการเพลงบ้านเราค่อยๆโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Paradise Fest ไม่ว่าจะเป็น Banana หรือว่า Rock Alarm เนี้ยผมว่าคนเปิดมากขึ้นเด็กยุคใหม่ เริ่มกลับมาฟังเพลงเมทัลกันเยอะ
และทุกครั้งที่ที่จัดเนี่ยเราก็มีขาดทุนอยู่ถ้าวันหนึ่งที่เรารู้แล้วว่าเฮ้ยมาตรฐานเรามันโอเคแล้วไอ้เรื่องกำไรผมว่าเดี๋ยวมันตามมาเอง
ด้วยสารตั้งต้นระหว่างผมกับพี่โอ๊คเวลาการทำงานกันนะผมจะไม่ได้เอาสารตั้งต้นโดยการที่วันนี้ผมจะต้องได้เงินเท่าไหร่ได้กำไรมากแค่ไหน สิ่งที่ผมโฟกัสคือผมโฟกัสว่างานจะต้องดีขนาดไหน วันนี้คนที่มาดูจะต้องเข้าถึงความรู้สึกของงานที่เราจัด สิ่งที่เราขาดอะไรที่ไม่เหมือนต่างประเทศ เราเอามา support ทำให้มันเติมเต็มกับสิ่งที่วันนี้เราจัดงานและคนเข้ามาดูแล้วรู้สึกประทับใจในงานเราครับ ผมว่าไทยเราทำได้แน่นอน ขึ้นอยู่ว่าเรามีผู้ใหญ่สนับสนุนไหม พร้อมที่จะช่วยผลักดันแนวดนตรีเพลงไทยสายเมทัลเนี่ยนะครับ ให้มันโตขึ้นกว้างขึ้น เปิดให้สามารถเหมือนที่เอเชียเขาทำกันได้ไหม ผมว่านี่สำคัญมาก ถ้ามีผู้ใหญ่ช่วยด้วยเนาะพี่เนาะ
ถ้าเรานึกถึงภาพของอ่า บ้านเราทำ festival ใหญ่ๆสักที่อาจจะเป็นเป็นสายเมทัลก็ตามเนี่ยเราเอาวงจากต่างประเทศมาด้วยเราวงในไทยด้วยคิดว่าคนต่างชาติก็อยากมาเที่ยวบ้านเราในช่วงเวลานี้เหมือนคล้ายๆอย่าง Summer Sonic ทุกคนก็อยากไป Summer Sonic ที่ญี่ปุ่นกันถ้าเราทำตรงนี้ได้อะไรเงี้ยมันจะช่วยกระตุ้นอะไรหลายอย่างเศรษฐกิจด้วยแล้วก็กระตุ้นในวงการดนตรีบ้านเราด้วยให้รู้สึกว่าเฮ้ยวงการเมทัลหรือวงการร็อกก็ตามเนี่ยให้มันคึกคักมากขึ้นมันมีพื้นที่สำหรับเด็กรุ่นใหม่มีพื้นที่สำหรับวงที่พยายามทำดนตรีแนวนี้ให้ออกสู่สากลได้
มันทำได้เลยนะครับพี่
สบาย
ถ้ามีเงินก็ทำได้หมด
พวกระบบขนส่งเลยแบบส่วนใหญ่ festival มันจะอยู่ที่เมืองกรุงเทพอย่างเดียวใช่ไหมสมมุติเป็นผมนะผมไปดิวเลยกับระบบขนส่งนะคุณมาจากต่างจังหวัดใช่ป่ะคุณเป็นชาวเมทัลคุณเป็นชาวร็อกเหมือนกันเลยคุณอยากเข้ามาดูเรามีส่วนลดในการนั่งรถเข้ามาให้มันถึงแบบเข้าถึงแบบง่ายเลยอะไรเงี้ย
มีการ support ที่แบบสะดวก
เป็นการเป็นการ support ที่สะดวกด้วยแล้วก็จะได้เป็นการรวมตัวกันที่ใหญ่มากอะไรเงี้ย
ทุนทรัพย์ครับ
<laughs> สำคัญครับ อันนี้สำคัญ ผมว่าสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงทำค่ายทำ festival ทุนทรัพย์นี่สำคัญมากๆ ในการที่จะผลักดันให้เราไปออกสู่กว้างขึ้นทั้งเอเชียทั้งต่างประเทศนะครับ
แต่ต้องยอมรับมันมันใช้ทุนสูงครับ
ใช่มันใช้ทุนสูงจริงครับ
ทุนสูงมากอย่างเช่นวงต่างประเทศมา ถ้าเอาวงกลางๆโอ้โหค่าใช้จ่ายก็เป็นล้านนะฮะไหนจะค่าดูแลค่าตั๋วค่าที่พักของศิลปิน ค่า production ต่างๆ และสถานที่อะไรเงี้ย
เพราะว่าการจัด festival งานหนึ่งอะเอาเฉพาะ festival ในไทยค่าใช้จ่ายก็สูงมากแล้ว ถ้าเทียบใน Southeast Asia อย่าง Hammer Sonic ของอินโดนีเซีย งบผมว่าไม่ต่ำกว่าพันล้านที่จะจัดงานแบบนั้นได้ เพราะแต่ละเบอร์อย่าง Lamb of God Cradle of Filth As Lay Dying แบบวงยิบยิบย่อยๆนู่นนี่นั่นอีกมันใหญ่มากที่จะจัดงานแบบนั้นได้ อย่างแรกเลยผมคิดว่าคนฟังเพลงอยู่บ้านก็เยอะ สอง ค่าใช้จ่ายก็สูง สาม ผมว่าผู้จัดจัดไปก็ไม่คุ้มค่าใช้จ่าย
ผมมองว่ามันต้องทำให้ทุกๆคนที่เห็นสัมผัสได้ข่าวรู้สึกอยากมาอย่างหนึ่งคือเขาจะต้องรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมด้วยเขาจะต้องไม่รู้สึกว่าต้องเมทัลอย่างเดียวถ้าทุกคนมารู้สึกว่าฉันชอบฉันก็อยากไปงานแบบนี้มันดูสนุกเนี่ยถ้าเราทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้ซึ่งมันก็ต้องมีความบ้าแลกไปด้วยสำหรับผู้จัด
วงในบ้านเราก็ต้องพัฒนาศักยภาพในทุกๆด้านด้วยว่าจะเป็นเรื่อง sound ดนตรีทำ เอ็ม วี ภาพลักษณ์วงทุกอย่างอะผมว่าต้องทำให้มันสู้ต่างประเทศได้ให้เขารู้สึกว่าไอ้เหี้ยมาตรฐานเรื่องสูงอะสิ่งที่ Vom ทำอะที่พยายามจะแบบผลักดันศิลปินในค่ายทุกวงให้แบบมีเอกลักษณ์มี production ที่ดีทุกอย่างอะแล้วพอมันออกไปดีอะคนฟังมันรู้สึกได้ว่าเฮ้ยพวกคุณใส่ใจคนฟังอะแล้วนี่แบบมาตรฐานพวกนี้มันคือไปวัดกับวงต่างประเทศได้แล้วว่าถ้าวงการมันไปอย่างนี้พร้อมกันคนมันก็จะมาสนใจ แนวดนตรีของเมทัลในบ้านเรามากยิ่งขึ้น
รอดูไปหลายๆงานนะครับสปอนเซอร์พวกเรากำลังสร้างวัฒนธรรมสร้างความสุขให้กับคนที่ดูและคนที่ออกมาดู
คุณสร้าง branding ของคุณได้นะด้วยการแบบ support ดนตรีแนวนี้แล้วคนที่ฟังแนวนี้จะ support กับพวกคุณไปอย่างแน่นอนครับผม ครับ